นี่คือสภาพของอาคารโรงเรียนบ้านระหารอยู่ในตำบลชุมพลบุรีอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์นะคะดูสิคะคุณผู้ชมถูกลมพายุพัดหลังคาพังเสียหายไปเมื่อวันที่ 2 สิงหาคมที่ผ่านมาค่ะโรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนขนาดเล็กด้วยมีนักเรียน 146 คนที่ไม่มีห้องเรียนอยู่ในเวลานี้นะคะเปิดไปทั้งโรงเรียนแบบนี้ค่ะทำให้จ่าสิบเอกโอมสายไทยทหารมณฑลทหารบกค่ายวีรวัฒน์โยธินนำกำลังทหารพร้อมด้วยชาวบ้านนะคะบริจาคเงินกันซื้ออุปกรณ์ค่ะแล้วก็ใช้กำลังพลนี่แหละไปช่วยกันซ่อมแซมอาคารเรียนชั่วคราวให้น้องๆได้เรียนกันซึ่งตอนนี้นักเรียนบางส่วนต้องย้ายไปเรียนที่วัดบ้านละหารแทนนะคะ
ครับแล้วนายชนายุทธคำเกลี้ยงผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านระหารนะครับ ก็บอกว่าเบื้องต้นจะซ่อมแซมอาคารส่วนที่เหลือเพื่อให้นักเรียนสามารถ กลับมาเรียน ที่โรงเรียนได้ครับส่วนอุปกรณ์นะการเรียนการสอน ไม่มีที่ชำรุดนะครับก็จะมีคอมพิวเตอร์สมุดหนังสือเอกสารต่างๆ ที่โดนฝนก็เปียกครับก็จะขอรับบริจาคซึ่งสิ่งที่ต้องการเร่งด่วนตอนนี้ก็คือคอมพิวเตอร์ครับ เพื่อใช้ในการเรียนการสอนสื่อสารอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยนะฮะ